เพิ่นบุกเบิกพี่น้อง เพิ่นจูดเนาะ เพิ่นทำความสะอาดหน้าดิน ป้าติโต โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้อง พบพ้อช่วงบ่ายพี่น้อง ตอนนี้กะเพื่อเก็บไม้พี่น้อง กะคือสิยามแลงๆ พู้นแหละเนาะ มาเก็บทางลุ่มนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเผาแล้ว บัดนี้เพิ่นปรับหน้าดินแล้วเนาะ ก็เลยว่ามาหาเก็บเอาอยู่ทางลุ่มพี้ ทางหลังก็เป็นบรรยากาศทางสวนยางพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้ บ่ได้ใส่หมวกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จักไปไสแล้วหมวกก็ค้นพื้นไปพื้นมาว่าบ่เห็นแหละ อยู่เฮือนพู้นแหละ แต่บ่ได้ใส่มาเนาะ ตากแดดแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย มาสองคนมื้อนี้ มากับไอ้เก่ง มาเก็บไม้ของตัวเองก่อนพี่น้อง เพราะว่ายังบ่พอเตาเนาะ จักมื้อใดแหละพี่น้อง ก่อเตาใหญ่หน่อยนึง อยากให้ไม้มันพอดีว่ะ บัดก่อไปก่อมาแบบว่าใหญ่กว่าไม้พี่น้องเอ้ย บ่พอซ้ำบัดนี้ <laughs> เลยว่ามาหาเก็บก่อนเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แหน่พี่น้อง โดยเดี๋ยวก็สิพากันไปเก็บไม้พี่น้อง ทางไอ้เก่งมันพันถ่าอะไรทางพู้นเนาะ มาป่ามาดงคือเก่ามื้อนี้ บรรยากาศกับป้าดพี่น้อง แดดแดด โอ้ เปิดมาทางพี้แกพี่น้อง ผู้ทางผู้กันเนาะ เพิ่นเผาอยู่ เป็นควันไฟอยู่พี่น้อง ทางไอ้เก่งเพิ่นก็หาเก็บแล้ว มาเลาะเบิ่งไม้สั้นๆ นั่นแหละพี่น้อง พอได้เอาไปใส่เนาะ ยังบ่พอ หาเก็บเบิ่งก่อน
พอได้เก็บได้เก็บไปเรื่อย
ๆ พอได้เก็บอยู่เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
เก็บไปเรื่อย มี
เออ มีอยู่ รุ่นน้อยนะ
ทางพุ้นก็บ่ทันเข้า
เออ
บ่ทันเป็นกอง
หาเบิ่งแถวนี้ พอได้เนาะ รวมๆ กัน บ่ได้หารุ่นใหญ่ดอกพี่น้อง เอาน้อยๆ เมือซอน เมือจีบใส่ เดี๋ยวนี้ส่ำนี้ก็เอาโลด อันเลยเพิ่นใส่ทางปากมันเด้ บ่ได้เลือกพี่น้อง เอาเบิด
แต่ทางรถนี่พอ ทางรถนี่พอทางพุ้นเบิดสองทาง
แม่นบ่
ให้ออกทางพุ้นเลยก็ได้
ทางในหมดแล้วเนาะ ยังดีอยู่
อย่าไปครับ
เก็บเอาเบิดพี่น้อง ส่ำใดก็
แต่ว่าโอ้ ตัวนั้นก็
เก็บมาทางนี้ ทั้งหลบทั้งขาวแบบนี้เนาะ น้ำปักเลย
ขึ้นหน้าบ่ เข้า
นี่มาสอมตัวนี้เด้อ
ขอบตัวใด มันจึงม่วนหักไม้
เอาไปใส่ฝามัน เมื่อแล้วได้ตัดอีกพี่น้องก็เลยว่าตัดเลยซะ
มาหา โตสั้นๆเอาไว้ไปสอดพี่น้อง มีแต่โตงามๆหลายก็ย่ามันบ่ใหม่
หาเก็บเอาต้นน้อยๆ นี่แหละ
จักว่ารถเข้าได้อยู่ทางนั้น
ได้บ่
ฮอยเพิ่นเข้าอยู่ได๋
แม่นบ่ ย่านรถคาก็เลยออกมาพี้ก่อน มาเก็บพี้เลยก็ได้ มีอยู่ มาเบิ่งเทิงๆ พี่น้อง มันแข็งอยู่ เอ้า เอาไปใส่ปากมันเลย ทางนี้หาได้อยู่ แต่ว่า
มันรถเข้าได้เด้ ทางนี้ก็ได้
เข้าได้บ่
มีทางอยู่พุ้น
ค่อยไปเนาะ
เพิ่นก็ขี่รถจักรข้ามไปข้ามมาอยู่
นี่พี่น้อง หาเก็บเอาแบบนี้เลย
หาเอาฮากมัน
นี่ ตอนนี้ก็ตัดเอา
โตแบบมันดีเพิ่นก็มาขนออกอยู่ เพิ่นตัดไว้
เอาไปแกงใส่พี่น้อง บ่ได้หาโตงามๆ ดอก แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าอยู่ลุ่มมันมีไม้ใหญ่แล้วเด้
ทางซอดพุ้นล่ะ มีฮอยรถจักรเพิ่นเที่ยวรถไถ เฮาก็คือสิไปซอดอยู่ เพิ่นยังทันได้จูดทางพี้ มีแต่ทางบ่อนเอาทำอิฐน่ะเพิ่นจูดเบิดแล้ว ก็เลยได้พากันมาไกลกว่าเก่าบัดนี้ มีบ่
อยู่ลุ่มพุ้นเด้อ นี่ตัวนี้เด้อค่ะ บ่ได้ตัดออกบ่นี่เก่ง นี่
ตัดเอาโลด มันให้มันลุกซอยกัน
ว่า
เอาใส่ทางข้างแฮ่งดี
แฮ่งๆ อันไหนเนาะ
แต่ว่าพื้นเฮาใส่ก่อนนะ ถ้ามันเป็นต้นใหญ่กับ
จังเอาต้นน้อยใส่
ทางข้างยังบ่ไหม้
นี่ต้นนี้ก็มี
เอาโตแบบนี้ไปใส่นะ
เอารวมๆ กันเลย บ่มีเครือพี่น้อง ถ้ามีเครือให้เอาเครือแหละ
เพราะมันส่วนหลายเตาแพ็กกับมันบ่ไหม้ทางข้าง
ทางข้าง
ทางข้าง ทางหัวนิดนึง มันจะเอาไม้ผุแบบนี้เอาใส่ทางข้าง แล้วบ่ให้ขี้เลื่อยเข้าหาตัวแบบไม้แน่นๆ นะ ให้มันไหม้ตัวนี้
อืม
ครับผม
มันคากับตัวนี้
นี่โอ้ เดี๋ยวเราเอามาเนาะ ไปเรื่อยๆเลยกับป้า
ได้แล้วตัวนี้ ยาวเติบ
ไปทางนี้ก็ได้เลย ต้องหาไปมันแข็งนะ
เอาแหละยังดี มันเป็นแบบนี้แต่ว่าไม้บ่ได้ดอกพี่น้องเอาได้ ขนไม้ขึ้นรถไถพี่น้องบาทนี่ เก่งเพิ่นเอารถไถเข้ามาเลย เฮาบ่ได้เอาเต็มพี่น้องทางในนี่เพราะว่ามันหนทางบ่ดีปานใด ก็เลยสิไปเอาทางนอกนำรวมกัน ขนอยู่ในใส่น้ำ
อ้าวบ่ได้ใหญ่นะ
เอา
โลอย่างนั้นบ่ได้มีใจนะ
บ่มีก็เอาไปใส่ เอาไปใส่ทางป่าเลย ว่าลม แดดอยู่พี่น้องแต่ว่าถ้าลมยังใครกว่าแบบ มันแดดบ่มีลมนี่ฮ้อน ถ้าให้ค่ำผัด บ่ได้
มีแต่กาบแต่กนักก็เลย เคยเป็นคนโนมาก่อน
เอาตัวสั้นๆ นี่นะพี่น้อง ตัวกระหดนี่ เอามืออันนี้สิได้ตัดอยู่เลยนี่ มันเลยซ่ากอง เวลาเฮากองนะ ถ้าบ่ตัดผัดมันบ่ไหม้
มันค่อยจะเข้า มันคาเชือกนะ
บ่ เชือกทางขาลงไว้
นั่น ขึ้นนี่แหละ เนี่ย เอาเลย เอานะ เอาวิทย์พูดไป อยู่บ่
เขาอยู่แล้ว
เต็มรถไว้ นี่สิ เอาก่อน มันขวางทางนะ
มันอันนั้นมันอยากบวบนะ เป็นมันยุมันยะ แล้วเอากองเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายได้
มาใส่ได้บ่หลายทางใน เฮาใส่เทื่อละหน่อย แล้วก็จั่งไปเอาอยู่นอกอีกหั้นนะ หาเก็บไปทางออกนี่แหละ เฮาเก็บไว้บ่อนละหน่อย บ่อนละหน่อย แล้วก็พอดีมีรถ ฮอยรถไถเข้าได้อยู่ ก็เลยว่ามาเอาเลย ถอยไปวิดรถก็ได้ ตำรวจเข้าบ่ได้ หนทางมันยาก ไปแบกเอา บ่แม่นเรือบ่บ้านนี่นะ ດຽວມື້ໜ້າເຮົາມາຕັດຕື່ມເນາະ.
คือโสมเพิ่นโฆษณาในโทรทัศน์
ໃສ?
โสม.
ເອີ ອັນທີ່ວ່າອັນ
ໂສມເກົາຫຼີ.
ມັນຝຣັ່ງ.
ໂສມໃຫຍ່.
ມັນສຳປະຫຼັງ.
ເອີ ກໍຄືອັນນັ້ນເນາະ. ດຽວທາງນີ້ກໍແບບ
ເຮົາມາເກັບຮາກໄມ້
ໄປວ່າຖ້າແມ່ມັນມາເອົາ ກໍຊິມາເອົາ ບໍ່ຄ່ອຍມັກເກັບດອກ ແມ່ເຖົ້າຄືກັນໃດ ລາວຊິເອົາຕົວງາມໆ ເອົາຕົວງາມໆ ມັນກໍໄດ້ຖ່ານຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະເກັບລວມກັນ ເມື່ອຍຕັດຫັ້ນນະ ພໍເມື່ອແລ້ວກະຕ້ອງໄດ້ຕັດຫຼາຍໆບ້ານເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າເອົາ ໄດ້ບໍ່ ໄປຂຸດກະປູນະ?
ໄດ້ຢູ່ ຕົວດິນມັນແຂງໆ.
ຂຸດປູນນະ. ໂອ້ຍ ໃສ່ໜ້ອຍໆ ກໍແລ້ວແລ້ວນີ້ ໃຫ້ດອກໄປສົ່ງໄກ່
ສົ່ງຢູ່ໃສນີ້? ເອີ ໄປແລ້ວ
ນ້ອຍໆ ນີ້ ຕາຮອດເຮືອນແລ້ວ ແລ້ວໂລດພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳ ໃຊ້ເວລາ ປ້າ ໂດນເຕີບ ໄກເນາະ ຢູ່ນັ້ນນະ. ເອົາເບິດແບບນີ້ນະ. ເອົາເບິດແລ້ວບໍ່? ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເອົາຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍດີເຕັມລົດເນາະ ມາໃສ່ທາງນອກ ເພາະວ່າເຮົາເກັບໄວ້ທາງນອກນຳ. ຜູ້ວົງເພິ່ນກໍຊິໄປເຕົາຖ່ານ ກໍເລີຍວ່າໄປນຳກັນເລີຍ. ໄປ ຂຶ້ນເທິງເລີຍເນາະ. ໄດ້ຢູ່ ແປັບໜຶ່ງເດີ ແຖວນີ້ລະ. ໂອ້ ຢ້ານ ຢ້ານ. ໄປ ເຮົາບໍ່ຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງ ມັນຫຼາຍແລ້ວມັນກໍໜັກເນາະ. ປາຕິໂຕ ໄມ້ແບບມັນເປັນແບບວ່າກະດຸດກະດິດ ໄມ້ສັ້ນໆ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຫາໄມ້ງາມໆເນາະ ເກັບເອົາຕາມແຄມປ່າພີ້ແຫຼະ ພໍໂລດເລີຍ.
อันนี้สิเป็นไม้เสาหัวเพิ่น เพิ่นตัดไว้ พอได้เฮ็ดหัวเนาะ มันซื่อมันงาม ทางนั้นเพิ่นก็จูดกับเผาเบิดละ สิไปเบิ่งไอ้ธงกอง โอ้ กองไม้พี่น้อง เจ้าว่าเพิ่นกองแล้วแล้วจัก นี่ เพิ่นเป็นหวัดพี่น้อง <laughs> อันเป็นหวัดแน่ช่วงนี้ มันอากาศหนาว อากาศเปลี่ยนดุ จนค่ำหมดแล้วเพิ่นจังเซานะ ตอนนี้ยังเว็นอยู่ เพิ่นก็ทั้งดุดเข้ากัน แล้วก็ทางเผาเนาะ มันจังแล้วไว มาฮอดทางนี้เพิ่นก็บุกเบิกพี่น้อง แป้นเบิดแหละ เริ่มแป้นเบิดแหละ เพิ่นใส่รถดุดเนาะ สิพากันกลับแล้วบาดนี้ พอดีเป็นยามแลงพี่น้อง มาก็ค่ำเติบแล้วได้นี่ มีแต่ว่าสิเมือเอาไม้ลงก่อนพี่น้องเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี